บัดน,นี้วันที่31พฤษภาคม2568เป็นครั้งที่31ที่ข้าพเจ้นา,านำสารลงลาถวายเสงสุวนร,รยายพระสุพร,ร,ระปรีได้มนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอัจาริยบูชาแดรูบาจาย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นติดอได้มีสมาธิจดนเนี่ยพระละพยัจนได้บสด็จนั่นด,นด้วยเธอ บทที่หนึ่งบทกาพรตนาไตอรหันสัมมาสัพพโยปะฆวาผู้ธรรมปะฆาะตังพิวาเทนิสวะขาโตปะฆวะตาธรรมโมธรรมังนะมะสามิสุปฏิปันโนปะฆวาโตสวะกัสสังโฆสังฆังนะมะวิบทที่สองบทบูชาพระไพเรพิณาตอรหังสัมมาสัพพโยโธสุจิรังปะริณนพุโตผู้นิหิธรมานโนธานิปารมีหิจดิสติยาวาชีมังอรหังผู้ธังธรรมังสังฆังสารังขะโตโพเชมิรัตนาตยังธรรมังจราเมสโสเินา วเดสามมสสชนุมเทวดาสมนตาจักวาเลสวตระคสันตุเทวตาสธรมมาสัสสานันตุสกโมคาทังสเกตเมจะรูเปครสิกระตัเตจดเกวิมานทีเประเจคาขมีตรูวนนัหานวัธมิเคเต็ุมมตเทเทวบาลลธนาบิสมียาะากันทพนาคาติทันตาสันติเกย่างมนิวราวัตฉังสาธมิสุนันตุธรรมะสวรสกาโรยยมัทันตาธรรมะสวนกาโรยยมัทันตาธรรมะสวรสกาโรยยมัทันตา วัทสบส่วนบุกพระปาคานามกการนมราสฎรคัมภีร์่ราตัวสมมาสัพพุทธสานมราสฎรคัมภรต่ราตัสมมาสัพพุทธสานโมราษฎรคัมภีร์ต่ราตัสมมาสัพพุทธสารวันที่ห้าส่นสวดแต่สาระครบแล้วเปล่าค่ะผู้ทางสารังคาฉามิสั่งทำมังสารังคาสามิสั่งฆังสารังคาฉามิทุดดัมปิผู้ทางสารังคาสามิ ตัวยมปิทำมังสานังคาฉามิตัวยมปิสังฆังสานังคาฉามิตัดยัมปิพุทธังสานังคาฉามิตัดยัมปิทำมังสานังคาฉามิตัวยมปิสังฆังสานังคาฉามิบททีหกบนสสัจจะกิริยาคาถานาถิเมสารังอัญังพุทโธเมสารังวรังเอตนะสัตวะชจนะสัจเมรัสปทานาทิเมสารังอัญญ์ทมโมเมสารังวรังเอตนะสัตวะชจนะสัจเมรัสปทานาทิเมสารังอัญังสังโฆเมสารังวรังเอตนะสัตวะชจนะสัจเมรุสะทา บทที่เจ็ดบุตรสวเตรัตนะปนามคาถาผู้ทางนัเมตนาผู้ตัดเสดระเิตังธรรมนัเมตนาผู้ตัดปิสุทธิสารังสังฆนัเมตนาผู้ตัดสุสีรทิฏฐิเอตังนัเมติรัตังนัมเมตยาวหังสมาสมุสสริตตวัตถุวิเศษสัพพุตังอัญโยยยะยุตะคุณโยุคาวสพพวัตตังอสมเมยะตะยามหิปิตะเทวายะสาติทันเทเอกังวินาตะทิตะเรสสมาสัมภเวนะ โลเกกะทาจิจเจเรนจปาตุภูตังคัมเพรยานาวิสยางอติทุทัสตังวิญญูหิปฏติตชะในวิชัญญะรูปังโลกามิเกหิติกะทันจุปาลภะนิยังเกสันจิสุทุวิิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวัชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสตังมานสิพุทธปาสาะทฐานังปุญญติ กานะมะสมุตะมะปุญญะปุญภูมังทุกขปรโมจมุขสารนังขตานังปูชาระเหสุประมังอภิปูชนเอีงนิพนธสัจิกิริยายุปนิสัยถังสัมมาเกเตสัมมณโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐโกสะเลหุปะเสวานิยังปานิหิจาปิสารนังขามนิยเมวะ ศาสนาเหตุต่างถิรัตนาสารนังคะธรรมหะรตินทิวังฆะนันสุนามะสมานาโบเชมัจปาปิสตาตังสุปัสสัญสิตาตถาโนปาริจริยาสถาละตาจะปุเนนะตถาสุกะเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตถาสตาาปิสุปัติหนตุเยโยเจทะธรรมะวินยามิปะมาณะภูโต โลกตาราพิสมัยโยนิยโตสุพทุทังตัสโสภนิสะยะจะยายะอายา,ยยา,ยามเปหัวโวัตุตตเยปาริเจโตสุปัสสาทะการุบที่แนะมากนาสิทธิการาโยจากุมาโมหะโมหะมาราประกะโธสามังมะพุโตสถิโตวิมุตโตมารา,าสายยัปปาราสเวนิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังเวนายังพุทังวนตตังเสนาสานะมามิ โลกัสสานาถจะวินัยยะกัจะตันเตชะสาเตชะสิหนตุสพันธาราจะวินัยสเมนตุธามอเทโชโยวิยะเตชะสาสัตตุทัศเสสิโลกัสสะวิสุทธิมังคังนิยาณิโกธรรมมัทะกันสะถาดีสาธาโหสติกโรสุจีนุธรรมวรฏฏังสีะสานะมามิโมหะปะทฐานังอุปสรรตทาหังตันเตชะสาเตชะสิหนตุสัพพันตราราจะวินัยสเมนตุจะธรรมาเสนาสุขตตานุโคโย โลกัสสะปะปูปะเกเรสะเชตาสันโตสะตังสตินิโยทะโคจะสมะขาตะธรรมังวิธิตังกะโรติสังฆวัลตังเสนาสานะมามิพุทธานุผู้ทางสมาสีละทิฏฐิงตันติชนสติชนสิทธิหอนตุสะพันจรญาจะวินาสะเมนตุบทิฆาบสวดนัมมการอัฏฐะตกะคาถาณโมระหตุสมมาสัมพุทธัสสะมะเหสีโนนณโมตัมมะธัมมะสะสวะขาตะเสวะเตนิธะ นาโมมหาสังฆาสาวีว um at ิส um ah um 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 ah. ุทธิ์ทศิริทิโนนามโมอมาตายรัตสะรัตนาตตะยัสสะสาธุกังนามโมอมากาติตัสสะตัสสะวัฏถุตยัสเปนาโมการภปพาเวนะวิฆสันตุปัทวานาโมการานุภาเวนะสวัสดิหุตุสัพพานาโมการาสัตเตเชนะวิหิมติโหูมิเตชวาบททีสิ่บทสดมหาสมัยสดเอวเมสุตังเอกังสมัยพระครวญเสกิสุภัยรติ กะบิดรับผู้ศรสมิงมหาวันิมหาตาเปโกสังเขนะสัตทิงปัจจมาติเหเปโกสัตติสัเปเหวะอรหันตหิเหทัศนิเหจรูปกะทาตุหิเทวตาเยปผยนะสันนิปปเรตังหัวิตปัจวันตังนัสนยะเปโกสังกันจะอัตโขจะตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะทั้งหงสีอายาโขปัจกวาสเกสุวิหานติกะบิดรับผู้ศรสมิมหาวันิมหาตาเปโกสังเขนะสัตทิงปัจจมาติหิเปโกสัตติเหสัเปเหวะอรหันติเห ทัาเสงิตจ้โลกธาตุทิเทวตาเยเบนะสันนิประดิษฐาหถังพระคาวันตังทัาเสนเยเบขุสังคันตะยยนาไมยัมเยนะพะควาเตนุปาษางามยิ่งมากภาษางามยิตงมากะคาวาโตสถานิเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติเจโคตาเทวตาเสยะมาติมานาภาละมาปุริโสสัมมาชิตตังมาปะหังภาสาระยะภาสาริ่ตังวาปะหังสัมิเฉยยะเอวะเมวะสุธรรมเสสุเทเวสุอัตระหิตาภะคาวาโตโพระโตปุตุระหังสุ อาตโหตาเทวตาบักวันตังอภิมาเทตวะเอกมันตังอาถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกเทวตาบักขบวตุสันิเกอิมังคาถังอภภาสิมหาสมัยปวันสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหิอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอัปปราชิระสังคันติอาตโคปราเทวตาบักขบวตุสันิเกอิมังคาถังอภภาสิอภภาสิตันตระเพื่อกบุษมาธาถังสุจิตังอัตโนชุกมัมกังสุสารเิวานิตานิฆา ဧတောပဒေယနီရခန္တိပတိတာတိအဒဟောပရာဓေဝတပခဝတောသရိကေအိမံခာသမ္မပ္ပါစေခြေသမကေရညသမပါရိခဏိတခေလံဟံသမမေရှားတေဇရန္တိသဘာဝေမမနာတကဘုမတံတံသုလခတိအဒဟောပရာဓေဝတပခဝတောသရိကေအိမံခာသမ္မပ္ပါစေရေကေတိပုသံသနံခတာစေနတေခမိသန္တိအပယယภูมิင်္ဂပဟာယမနုသံေဟံသေဝကာယပါရိပုရေသန္တိတိအဒဟောဘုဘခဝါဘိကုအာမဒေစီရေပွဲရဘိကေဘေဒါသစု โลกาธาตุสุทวัตาสานิปเดตาหงติยะสังคตังทั้นสนิยบพิภะสังคันจะเอปิเตภะเขวเอหิสุงอตาจิมาธานังันหังโตสัมมาสัมพุตตาเตสัมปิภะกุมารเตนังเอตัปปะระมายวะเทวตาสานิปเดตาะหิสุงสยยะถาปิไปหังเอตัิเหตเยปิเตภะเวพะวิสันติอักขตมาธานังันหังโตสัมมาสัมพุตตาเตสัมปิภะกุมารตานังเอตัปปะระมายวะเทวตาสานิปเดตาะวิสุงิสยยะถาปิไปหังเอตัลิอตอจิเกสัมภิเตภะเวเทวดกายานังนามานิ เกตัยิสัมพิพกเวเทวกายานังนามานิเทลิสัมพิพกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมาราเจกรลงถาสภาริสสเมติเอวัมพันเตติโคเตติโุปะคะวะโตปัจจสุสุะภะวะเอตตะเทโวจะสิโลกมโนกัสามิยันถะภูมาราทัศิตาเยสิตาคีรีข้าพราหมณ์เผตันตาสมาหิตาโอทุสีหาวัสสาเลนะมะโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตัมมะนัสสาสุทธาวิปัสสนามานาเวลา พิญญบเตยตะาวันเอกกิลาวทเมตตโตมานิสาสาวกเกศเสนลเตเทวากายาพิตาเตวิชนาศพิฆเวเตจาตปะมะกนุษย์ตะวัพุทธาสสานังเตสาวปรตระหุยานางอมนุาสนังสานังอาจปกิสระมทต้งหูสหาสสังอาถาสตรินสตังยเกสหสารนังพุทาสนัชบาลทังสงอาจไปเกณนาธรรมทัุงที่สาสภาโบราหณจะจัาสพีอภิญญาวะเขตวานั่งุมาตาตมานิสัาสาวกเกศเสนรเต เทวะกยาพิการตาเทวะเชนธรรมภิกขะโมยโวหังกิตติยิสสามิอคิระหิอระบุพันโสมสตตาสหัสสายยะขาภูมากะปิระวัฒนาเอธิมันโตธิมันโตวันนวันโตรหัสเโนอมัทมาณาภิกขะโมภิกขุนังสัมพิธิมะนังเจ้าสหัสสายแม่วาตายะขาณนัตะวันนิโนเอธิมันโตธิมันโตวันนวันโตรหัสเโนอมัทมาณาภิกขะโมภิกขุนังสัมพิธิมะนังสหตาคิระเดสหัสสายะขาณนัตะวันนิโนเอธิมันโตธิมันโตวันนวันโตรหัสเโนอมัทมาณาภิกขะโมภิกขุนังสัมพิธิมะนัง เอเจเจสุรักาสายขันตะวันนีโนเอที่มันโตที่มันตวันตะวันตนัทธสินมวัานาพิกามุงพิภูนางศมีเมติวะนางเวสสัมิจาระจตาตายขันอัตะวันนีโนเอที่มันโตที่มันตวันตะวันัตนัทธสีนมวัานาพิกามุงพิภูนางสรติวะนางกุมพิโรราชกเหตโกเวปุรสานิเวศนังพิญญนางสัตาสัสังยักขันางบัีูปัสติกุมพิโรราชะเห่โกศปะคันสัตติวะนางบริมาจจติสังราชาสัตตะโทปัสสติ คันท้าพานังที่ปติมหาราชาเสโสโตตปิศัพทพระพุทธนามมหาภะราเอติมันตนิมันตวนนมันตุนนเสนโมธรรมนานพิฆบุมพิฆูนังสัมิติงวะนังท้าเขียนันจากที่สั่งราชไวรูหัวตภาสาสติปุมบันทานังหที่ปฏิมหาราชาเสโสโตตาปิดศัพท์พระพุทธนามมหาภะราเอติมันตุนิมันตวนนตมันตุนเสนาโมธรมมนานพิกบุมพิฆูนังสัมิติงวะนังประชีมันจากที่สังราชไวรูปขู่ภะสาสตินาคานังมหาารชาเสโส โอตาเปิดศาสภาพคนนั้นมามหาภะราเอที่มันโตทิมันโตวันนมันโตหัตเโนมาทำมนาพิกมุงพิฆูนางสัมมิิงว่านางโอตาในสาที่สังราชกุเบโรตัดประสาติยะขานางอที่ปติมหาราชเสดจโศโอตาเปิดศาสภาพคนนั้นมามหาภะราเอที่มันโตทิมันโตวันนมันโตหัตเโนมาทำมานาพิกมุงพิฆูนางสัมมิิงว่านางปุริมาที่สังข์สัตวะโถทักขีในนะำไม่รู้หัวโกปัจชิเมนะไม่รู้ปะโผกุเบโรตรังที่สางจตารเตมหาราชาสมันจตารูท่สา ทัตะมานาสาสงวเนกะเปละวะทเวเตสั said, so stand, ่งมายาิุนาสาอคูวจ <ov ic arsi> ัน <sausage them> ิกาสถามายาโกเจนทุเทนทุเวภูจุภูโตสหะจันทนกรมาเสถวจักีนุคาทุนิคาทุจักปานาโทปะมโยจัเทวสุจมาจาริติตะเสนตะคนทัพโพนัรุราชาสนุสัปโงอาคูบวจสิโขเชวะเจนพระสูกศิววัชสาเอเตเดนจราชาโนกะทัปสหะราชพิโัธมานาพิกามพิคุณังสัมมิติงวะนังอัตคุณาปสาราคาเวสราสหันชกา กัมพัทตระอากุบายาคัาสหยาติภิยามุนาทตะรัฐาจะอากุนาคายาศเซโนเอราวัณโนมหานาโคสุปคันสัมเบติงวะนังเยนาคราเชสาสหารันติทิพายทิชาปะคิวิสุทธจักรโคหายาศเตวะนามาชะปตาเจราสุปนาติเตศนามังอภัยนาทานนาคราชานามาสิสุปนาโตเขียมะกกัสิพุทโธสันนาหะหิวจึงปวยันตานาคสุปนาสารนามังสุพุทธังชิตาปเชระหันเทนะสมุทังอสุราเสตา อัตโนบสวาสัยเตที่มันโัวสันเนองการละกันชาหมาวิสมาสราธนเมคัสษาเวปิจิติจักรปาระโทนัมจิสหะสะตนจักริปุตตานังสเพโรจนามกาสนาเหตตบาพระริงเสนาของผลทามุปาขมุสมมธนิพันธเตภิควนัสัมพิติมวังอาปุจเทวาปัตตวีจจเโทบโยสาขมุวรุณาวรนาเทวาสมโมัยสาสหะเปตตากกับนาการิกาอภูเทวาเทวิสัสเชนงถ้าเตทะหากอยากสเพนะตวันนีโน เอธิมันโตเอมันโตวานมันโตนัดเจโนมามานาพิกามงพิกูนังสามีิงว่านังไปสุจาเทวาจะรีจะสมาจะุบยมาเตนรัีริสาเทวาจะทมาคูปุราเขตตาสุริยะริสาเิวาสุริยมะคูปุราเขตตาณขัตตานิปุราเขตบากูมันทล้มหากาว่าสนางสบโพเสถสสกุปะค้าโเรนเสถุถ้าเสถีะหากายสเพานะตะวันนิโนเอติมันโตเนิมันโตวานนมันโตหัดเจโนมามานาพิกาบมพิกคุนังสามติงว่านังอาตาคูสัวพเทวาชะลามกิสิขาลิวา อริท kind of ักาจโรุเทจาอุมะวุภานิภปัสโนวาราสัตถมาจารุตาจารุเฉกาสุระยจุระอาคูคูสะวานิเสโนท้าเสตรสถานกายสะเพรัตะวานิโนเอทิมันโตนิมันโตวะนมันโตหาเสโนมาธรรมนาพิกมุพิกุนางสำมิเทวะนังสมนามหาสมนามนุสสามนุสุตมาคิตาปุรุสิกาคูอาคูมโนปุรุสิกาอัถฐาคูอาหาโยเทวายจะลงหินติมาเสโนปารัคามหาปารักาคูเทวายหาเสโน าเสด็จถากอยะนสเพนนัตะวันนิโน่อีทธิมันตอิที่มันตวณัตะมันตหาสินมาถ้ามนาพิกลมิคุณังสัมมิติงวนังโุกากรุมหานวณาอาคูไปฆนาสาสหะอาทาตะายหาบะโมขาอคูเจวามิจักฆนาสถามตาหาละฆาชามิศกาเจสัสีนงทนะยังอาคาปชนโยทิสาิพุสติถ้าเสด็จหากะยัสเพนนัตตะวันนิโน่ เอติมันโตนิมันโตวานะมันโตรหัสเโนมาธามานาพิกฆมุพิฆูนัสัมฤทธิ์ทิมวะนังเขมิยะรุยตายามากาตะกาสายสสเโนงสำเพ็จกาละมาเศธาจตินามาจารสาวานิมานะเตโนงอาโคตกุวบันนิมิตาท้าเศธิษฐานกัญชเพนัตตะวันนิโนเอติมันโตนิมันโตวานะมันโตรหัสเโนมาธามานาพิกฆมุพิฆูนัสัมฤทธิ์ทิมวะนังสัตเทเทวานิกายาสเพนัตตะวันนิโนนามันวายนะกันชุงเยจันเยเทิสาหะ อบูถัชรติมังคีนางโอคาตินานมาสวังถ้าเขโอคาตารังนาการธรรมวสิจติตังสุภามะปารมาโตจะปูไตที่มัตุสหะสนังโกมารโตจิตโศจะสุภังสเมติงวะนังศาสัาพามะโลกานามหาธรรมามิตรติโอปปะนุชุลิมานโตพิสละกายโยสัจจิโสถ้าเศรษฐายศราคุปเจกวัสสวาติโนเตศสันจะมัชโตอาคาเนตุปริวาริโตเตจสัพเพพิกันเิเจเจเวิสุภามะเกมาณเสนนาพิกขามีปัญสกกานสักมาติยัง เอตัคานาตะปันททะราเกทะภาทะมะตุโสสมนตปะริวาริธรรมมังมุจิจฉะโกจีนะเอติธะมหาเสโนกานะหะเสนังอะเปทิปะณีนาตานะมหาจัตตสรังคะตะวะระเพระวังยะทาปะวะมังสะโกเมโกตัญญังทะสัพพะวิชโชโกสาราโสปะจโทวาทีสังฆัสสะยวะเสตะจะสัพพิงอภิยัญญังอวกิตะวันะสัพพะมาตะโตมะนิธะถานสัพพะเกศาสเนนะเตปาระเสนะทิงันทะเตวิสะนะสัพพะโกโมเตจาตะปะมาวะมังสุระวะปุญญะศาสนาัง เปตราลาขยิบประกามมงในสังขปิเชยงสภเพวชิตตาสังฆามาเพตายาจโนมโหตันติสาพูธิสักวะเคราะหนิสุตาติบทที่สิบเอ็ดบทสุดมังคะระสุดตังออเสวนาจะพาลานังปฏิทานังจะเสวนาปูชาจะปูชฌนิยานังเอตมังคะรมุตตังมังปฏิรูปะเทสะวัสดุจะบุพะบุพเพจะกะตะปุญญาตาอตตะสัมมาปะนิธิจะเอตมังคะรมุตตังมังปางหูสัจจจะสิปะจะเวนโยจะสุสิกิโต สุภาษิตาจะยาวายาอิตมังคัลโมตมังมาตาเปตุอุปทานาอุปตะธารสะสังฆ์หูอนาคุลาจะกรรมมันตาอิตมังคัลโมตมังธานันจะธรรมะจะิยาจะยาตะการันจะสังฆ์หูอนาวัชานิกรรมมันอิตมังคัลโมตมังอารติวิรติปาปามัะจะปานาจะสัญญามูอปามาโทจะธรรมิสุเอิตมังคัลโมตมัง คารมุจจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญูตาการเลนะธรรมะสวนังเอตมังคารมุตตะมังขันตีจะโสวะจัสตาสมะนานันจะทัศนังกาเลนะธรรมะสาขัชาเอตมังคารมุตตะมังตาโปจะพรามะจะัลยานจะอริยสัจจานัทสันังพิภานะสัจฉิเิยรยจะเอตมังคารมุตตะมังพุทธะโลกะธรรมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปะเต อโสกังวิราชังเขมังเอตามังคารมุตตะมังเอตาทิสานิกัตตวานาสภพันทะมาปะราชิตาสภพันทะโสตินคาชนติตังเตสังมังคะระมุตตะมันติบริยัสองมรดกและนะปะริยังกินจิวิทังอิทธางวางโหรังว่สเสกยศวายังและนังปะณีตังนโนสมังอาทิตาถะคาเทนัยทำปิภุเทนและธนังปะณีตังเใเธนาคารเจนะสุวัตเจหุนตุใครยังเวราคังออมและตังปะณีตังในธนาคากาสักยามุนิสมะเหต

นิการไม่ลงโคตรมาสาสนำหินเตยเติปตามาตามไม่ใคร่หะละทามุธานิพุติเตงผู้ชำนาอิตัมปิสังเกระตนังแปนีตังเอเตนะสัตเจนะสวัตเจหุนตุเียนางปุรานานวนาที่สัมภรวังเวรตติตายาติเกผู้พิสมิงเตยขีนนักปชาวิรุหิฉันทาดิพันติเทรายะทายามปัติโพอิตัมปิสังเกระตนังแปนีตังเอเตนะสัตเจนะสวัตเจหุนตุวันที่สามส่วนท่องหทสหัสสวาลอัตตาหะเวชิตังเสยโยยาจะยังอิตลาปชา อาจจะทำตัสสะพปะส,สะสนิจังสัญญาตะจาริโนเนวเทวนคันทพัพโหนะมารุสหพรโมนาชิตังอภิชิตังกะอีราตถารูปรสัสสะชันตุนงบรที่ส,สิบสี่บุสวดเกบุตรโสภาสิตภัสตมิทังเตนะพระธรรมตาชนะตาปัสตาอรหัตาสัมมาสัพเเทนะเอถะตุมเหมานุสาเวนามาะมาปารามาปารายะมาอิติกิรายะมา ปิตากะสัมปทาเนนะามาตากะเหตุมานะยะคาเหนะมาอากาละปร,ะริวิตากเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาพาพะรูุปตายะมาสมโนโนคะรุยถาตุเมเหตอาวะเสนยะธาอิเมธมากุสลาอิเมธมาสวัชชาอิเมธมามิยุขะระหิตาอิเมธมาสมันตาสมาธินาอหิตายะทุกขายาสวัตติติอัฏุเมเหะปชาเหย ยาถายาถาตุมเหอัตนาวะชานยาถาออเมธมากุสลาอิเมธมาอนามัชาออเมธมาิญนูปัสถาออเมธมาสมันตาสมาธินาเหตตายสุขายสังวัตติอัตถาตุมเมเหิอปสัมปัชวิหะเลยยถาติบทที่สิบห้าบทสวดออปะในยสูตรอุปนิยติชีวะชีวิตแต่มะปะมายุงสรุปะนิตัสสนนันติตานาเอตังพะยามรไดเนเปขมาโนมปุญญานิ เยีราธาสุขาวหานิโอปะนิยติชีวิตธรรมะประมัยยังเชลปะนิจตัสสะนัสสติญาตานาเอตังพยามละเนเขะมาโนโลกาไมสังปะชะเหสันติเปโขโยทักาเยนะสังเงโมวาจยะโุทะจจตัาตังจตัสสปิจตัสสุขายะหนติยังชีวามโนปะกะโรติปุญญงธรรมหะเวรคติธรรมะจาริงธรรมสโสจิโนโสมาวะหาติเอสานิสังโสทมเมสุจิเน นาทุกขติงคันชาติธรรมะจารีสัพเพสังขารานิจาติยะถาปัญญายปัสสติอธานิเป็นสติทุกขเอสะมโควิสุทธิยาสัพเพถังขาราทุกขาติยะถาปัญญายปัสสติอธานิเป็นสติทุกขเอสะมโควิสุทธิยาสัพเพธามานาตาติยะถาปัญญายปัสสติอธานิเป็นสติทุกขเอสะมโควิสุทธิยาบทที่สิบหกบทสวดปันนาะนกะชาดก อปันนกะฐานะเมเกทุติยังอหุตกิกาเอตัญญายะเมทวีตังคะคันเหยยะอปันนกัรปาหงเวสารนังยันติปัพปาตานิวนานิจอาอรามรุกะเจตยานิมนุษสาพยาตชิตาเนตังโขสารนังเขมังเนตังสารมุตมังเนตังสาระมะเทนะมาคามะสาพระทุกขะพะมุติโยจพุทธัญจะธรรมันจะสังคันจะสานังคโต จตารีอริยสัจในิสมัตปัญญายาปสสติทุกขังทุกขะสมุปปาทางทุกขสัจอาทิกมังอริยจารย์ทะหิกังทุกขูปะสัมมะคามินังเอตังขูสานังเขมังเอตังสานมุตมังเอตังสานมาคามะสัพพะตุกขาปะมุจติบทที่เจ็ดบทสวดปเทการตานาคาถาอาทิตังนานาวาคะมยะนับปะติกังเขนาคาตัง บุคคลไม่ควรคำนดงถึงสิ่งี้โลกเวลาไม่ควรหวังสิ่งนี้ไม่มาถึงยะถาตีตันปะเหต์นันตังกับปันจะอนาคตังเศนในโลกเวลาเศนนั้นก็เป็นอะไรเป็นอะไรสิ่งนี้ไม่มาถึงก็เป็นอยามไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธรรมังถะวัสติอาสังเฮรังอาศังคุปังตังวิธานะอุพุรุหะอีก็บุคคลใดเห็นแจ้งปัจจุบันแม้ควาง่ายไม่คลามแข็งแกร่งทำมันได้บุคคลนั้นเพื่อเรียนทวนนั้นหนึ่งให้ปลุกโงงเถิดอาเจวะกินจะมาตับปังโกชัญญะมานังสุเบ เกิดกาความเป็นเสียในวันนี้แหละใครเราต้รู้ความตายในวันพรุ่งน้าหินูสังคาดันเตนะมหาเศนนมัจุนาเพราะความเป็นกัมมัทล่ผู้มีสติอยางนั้นจะไม่มีใกรเราทั้งหลายเอวังไม่หายดิมาตาปิงโหรันตะมาตาที่ตังตังเวปันเถกะระโตเตสันตวะสิคเตมุนิติพระมนุนีผู้ทรงของเจ้าได้บุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดการทั้งกำมานและกางคืนนั้นแล้วว่า <The> ผู้มีระดัึ่งจะเริ่ด้วยประการชนีอะไรบทที่สิบแปดบทสวดเป็นหาปาเจคเวคณะปาทะ ชาดาธรมโมไม่เห็นชาณังนะติตาเป็ควมแก่ไปธรรมดาจัดความแก่ไปไม่ได้ปัทีธรรมโมไมเห็นปยาิ้งนะติตาเป็ควาจะดไ่ไปธรรมดาจัดความไข่ไปไม่ได้มาลาธรรมโมไมเห็นบานังนะติตาเป็ความตาไปธรรมดาจัความตาไปไม่ได้สัพเพหิมีปิยหิมมนาหิอนาภโนาโมเราจะู้วินต่างคือว่าเราจะต้องพา้าของเราของเตือนใจขนาดทั้งภูมิกรรมสะกรมหิกรรมทายาทกรรมโยนิกรมบปัญโกรรมะปฏิสนนาเรามีกรรมเป็นของของตนเมกกรรมเนผู้ให้ผล มีการเป็นแดงเกิดมีการเป็นผู้เล็ตตามมีการไปในพื่งอาศัยยังกรรมังกาลิสันมีกัญญาณังวาปะปะกังวาแต่ทายาทาพระพิสามิเราทํากรรมในไม่หมดนเป็นบาปเราจะเป็นทายาคือว่าเราตกรับในผลของกรรมนั้นเสื่อไปเอวังกามิหิอภินิหารไปเกยุบิทิพังเอาทั้งหลายวิจัยในนี้ทุกวันทุกวันเถิดบทที่สิบเก้าพุทธสิปัตตะวิโยชนะคาถาทุกข์ตาเตณิทุกขาขพียบปาราเตณิพยาโสกขัตาเตณิโสกข์ขุบเป็นวันนิโน เอตาพตตาจามหิสัพตามุญญาสัพตัสัพเพเทวามโนทานตุสัพพสัมมติจิยะทาทังพระชานตุสัจายาใสรังนักขันตุสัพพทาภาวนาเพื่ตาหุลกันสเทวตาคาตาสัพเพิปุตาภรัพตาปเจกนันเจพระรังรักขันตานันเจริญเทนะรักขันมันทามิสัพปุสโสบที่ยี่สิบมิสัพเทวตาปฏิทานะคาถาอันธรรมยามปฏิทานะคาถาโยปนามาเสียไเทวตาสันติวิหาราบาเสนีถูเปคเรปุติคเรติหิเหิงตรธรรมะเทนินะู้วันถูกโปชิตาโสติงกโรเตาิหารมัทะเล เจราสมาชานาวการจะพิคโมสารมิการธนปฏิอุปัสกาขมาจะเทสานิขมาจะอิสราสัปนโพตาสุกิตาภวันตุเตสาราผู้ชายเยปิจะอันทัสัมภะวาสังเสริฐชาชาตาอัฏฐโอปปาติกาในยานิการธรรมะวังปฏิจะเตสัพเพปิุตขั้สะการลงุสังขยังธาตุจจรังสตังธโมธมัธราจะปุขลาสังฆงหัวโตสมะควะอัตฐายะจะหิตายะจะอัมเหระกขตุสธามโมสังเพปิธัมมะ ซา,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 ามมเโนโกจิสัมปานุสัมปา,า,มา,มา,มมานุเนยามะธทมเมอริยะปะเวทิเตบททิ่สิเอมดสุดสัมภะปฏิทานะคาถาข้าธระมุทธเจ้ปฏิทานะคาถาโยมนาโมเสปุญญสิทานิกะตัสะญาณัญญานิกะตานิเมเตสัจจะภาคิโนโหตุสัตตนันต์ปะมาณกาเยปิยาคุณะวันตาจะไม่ห่างมาตาปิตาทโยทิฐาเมจับยยทิฐาวาอันเย,ยมชัชตะเวริโน สัตตาติทันติโอกาศสมิงเตภุมาจะตกโยนิกาปเจกะจะตโอการาสังสารตาพระว่าพระเวยาวตังเยปฏิทานามีอนุโมทุเตสยังเยจิมังนปะชาันติเทวาเตสังนิเวทะยุงมายาธินานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสเพสสัตตสัตตาคงตุอเวโรสุขชีวิโนเขมมปะทันจะปปโตนเตสสาสิชาตังสุภา เขาศักด์ทั้งหลายไม่มีได้ที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้ม,มีสวยนบุญได้ค่อยทำในวันนี้แล่แห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าทำมาแล้วคือชนหลายๆผู้ที่รับผู้มีคุณมีบรรดาและปิดำเขาจะเป็นต้นที่ข้พาพเจ้าได้เห็นแต่ไม่ได้เห็นในสัตว์อื่นทั้งหลายที่เป็นกลางและมีเป็นการต้องอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามกันในกำเนิดสี่มีขันห้าในขันหนึ่งในขันสี่ท้องได้อยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สารใดทราบการให้สมบุญขอข้าพเจ้าแล้วก่อศัตรูจงกุมขณาทานเองถือก่อสารใดย่อมไม่ทราบเป็นข้้้าเจีทใหจจแ้งแก่สััตว์เหล่าน้น พระเอกเกินมุทนาบุทั้งหลายที่กระพเจ้าให้แล้วจงขอสัตวทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นศุขเสมอเถิดและตถึงท้างเสียมเถิดขอความหวังนี้ขอสัอันดีทั้งหลายเหล่านี้จงสำเร็จเถิด้วยความเสดจใส่ทิฏฐและความเปลียนและอันในส่งการบูชาพระตายด้วยการสัตยาบทสมบัติปุปริตและพระกราธารเรานี้ความสขสุจงเกิดมีกับเจ้าและนามิาสุบเสิดขอให้ข้าพเจ้าะนามิาสุเสนจัดทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าและนามิยาสุวเสิอเจริญทั้งางทางธรรมขอใะ ทำมาเหล่านี้มือนมุมติดังบนอภวน่แก่ครับอนนไม่ได้ประส เรว,วัตถุมงคลพระกิ่งไปในพินาศเรื่องวันีสนมเด็จเป็นรนาษฎรวรนละวรียเรีอาหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่ทำสิ่งสร้างขึ้นที่ผ่านมาที่จะสร้างในอนาคตเขาจะเปลน่ยนสภาพแม่พระได้จงและค้ามงคลในพระคาถวต่างต่างเขาจงแห่งศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ